สวัสดีครับ นี่คือสภาพบ่อที่ผมไม่ได้รันระบบน้ำนะครับ โดยทำการ ปิดปั๊มน้ำทุกตัวนะครับ แล้วก็ปิดปั๊มลมไปด้วยนะครับ วันนี้ครบกำหนด 2 ปีตั้งแต่ที่ผมทำบ่อมานะครับ 2 ปีกว่าๆ 2 ปี 2-3 เดือนนะครับ ก็จะทำการล้างใหญ่นะครับ ล้างโดยที่ เอาน้ำในบ่อเลี้ยงออกไปด้วยนะครับ ถือว่าเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเอาอะไรลอง
แสดงว่าที่ผมใส่ไว้เนี่ยไม่ดี
นะครับ ก็ยังไม่เห็นมันมีแต่
มันมีแต่ขี้
ขี้ไอ้นั่นอยู่
ดินขี้ผงขี้อะไรเนี่ยเยอะมาก
ใช่ ไม่ใช่ขี้ปลา
ใช่ คือมัน เวลาเราชักท่อเดนมันไม่ไปด้วยไง มันติด อยู่นี่เลย
ผม
สุดยอดเลยอ่ะ
อยากรู้ผ้ารองอะไร
ต้องเอาผ้ารองนี่ออก
ที่รองมันออกอ่ะ
ใช่เสียวเขียวเนี่ยจะไม่ใส่แล้ว แทนที่เราจะได้ชักน้ำทิ้งออกแล้วมันไปด้วย
ก็ดู
มันกลายเป็นว่าไอ้ตัวเขียวๆนี่มัน
แผ่นเนี้ยรองดีจังเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ย ถ้ารองมันออกเนี่ยแผ่นเนี้ย
ใช่ครับ สุดยอดเลย บ่อ ลึก 2 เมตรนะครับ ชิวๆเลยนะครับ